อึ้งสุดๆ คนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ระวัง เมื่อได้ย่างก้าวเข้าเดือนสิงหาคมนี้ ชีวิตของท่านจะรวยง่าย รวยเร็ว ท่านจะกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ อึ้งสุดๆ คนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ให้ท่านนั้นระมัดระวัง อาจจะเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน เมื่อได้ย่างก้าวเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นอาจจะรวยง่าย รวยเร็ว จนน่าตกใจ หลังจากได้ย่างก้าวเข้าเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2567 นี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จ สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น ยังไม่ได้พบเจอ หรือสิ่งที่วาดฝันเอาไว้ ก็จะวิ่งเข้าหาตัวของท่าน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว เลยก็ว่าได้ สำหรับชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ที่ผ่านมานั้น ชีวิตของท่านยังลำบากติดติดขัดขัด รุ่มรุ่มดอนดอน แย่งติดขัดในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องการงาน เรื่องการเงิน ที่ท่านได้ทำนั้น อาจไม่ประสบพบเจอกับความสำเร็จ ลงมือทำเมื่อไหร่ สิ่งที่ทำอยู่นั้น ก็จะล้มละลายลงไป ไม่เห็นผลสักที เมื่อได้ย่างก้าวเข้าเดือนสิงหาคม ไม่ว่าท่านจะทำเรื่องใด สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ สิ่งที่ท่านได้ทำนั้น ก็จะประสบผลสำเร็จในทุกๆด้าน เรื่องการงาน กิจการงาน หรือธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่นั้น ไม่ว่าจะการค้าการขาย ระบบหุ้นส่วนต่างๆ กับบริษัทต่างๆ ก็จะประสบพบเจอแต่ความสำเร็จ ไม่มีวันหมดอายุ จะไม่มีอุปสรรคมาขัดขวางอีกต่อไปค่ะ บอกได้เลยว่า คำว่าล้มเหลวจะไม่เข้ามาใกล้ตัวของคนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามืออีกต่อไป ขอให้ทุกท่านนั้น เตรียมใจรอให้พร้อม เตรียมใจให้ดีก็แล้วกันค่ะ ช่วงก้าวเข้าหาเดือนสิงหาคม จะมีสิ่งต่างๆเข้ามาหาท่าน อย่าได้ตื่นใจ ไม่เว้นแต่ละวัน จะหยิบจับอะไร ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด ความสำเร็จอยู่ข้างหน้าท่านแล้ว ขอให้ตัวของท่านนั้น ตั้งหน้าตั้งตาในสิ่งที่ตัวเองทำ ในสิ่งที่ตัวเองตั้งเอาไว้ เพราะคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ท่านเป็นคนที่มีความอดทน มุ่งมานะ บากบั่นสูง และมีความพยายาม ท่านนั้นจะเหนือกว่าคนทั่วไป เพราะว่าท่านมีความพิเศษอยู่ในตัวอยู่แล้ว และสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ถ้าได้หยิบจับอะไรในช่วงเริ่มต้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ท่านควรระมัดระวังสิ่งที่ได้มา ขอให้ท่านนั้นรักษาเอาไว้ เพราะสิ่งที่ได้มานั้น มันจะสอดคล้องกับการงานธุรกิจของท่าน ไม่เว้นแต่ละวัน ไม่ว่าใครจะให้อะไรมา ขอให้รับเอาไว้ อย่าเพิ่งปฏิเสธ หรือถ้าหากมีใครมาชักชวน ไปลงทุนค้าขายที่คนทั่วไปนั้นเขาไม่ทำ ก็ขอให้คนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น ลองทำดูสักครั้ง จะได้ไม่เป็นการเสียหายอย่างแน่นอน เพราะชีวิตของท่าน ช่วงก้าวเข้าหาเดือนสิงหาคมนี้ ช่วงดวงชะตาชีวิตของท่าน ถือว่าแรงเอามากๆค่ะ เพราะว่าราหูความโชคร้ายจะเคลื่อนย้ายออกจากราศีประจำวันเกิดของท่าน เป็นที่เรียบร้อย มันจึงส่งผลให้คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ได้เปรียบเสมือนว่า คนที่ไม่มีลายมือกากบาทนี้ ท่านจะเป็นคนที่โชคดีสุดๆ เพราะว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีโชควาสนา บุญญาธิการ เหนือกว่าคนทั่วไป และเหล่าเทพเทวดาจะมอบโชคให้ ท่านบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่า ท่านนั้นเป็นคนที่เทวดาส่งลงมาเกิด หรือบางคนก็อาจจะเป็นเทวดาลงมาจุติ เลยก็ว่าได้ หนำซ้ำ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาชีวิตของท่าน คอยชี้แนะแนวทาง ให้ท่านนั้นทำอย่างนั้นอย่างนี้ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวของท่าน จะได้ผลอย่างแน่นอน บอกกับตัวเองว่า ช่วงก้าวเริ่มต้นของเดือนสิงหาเป็นต้นไป บุญเก่าบารมีเดิม ท่านจะได้สะสมมาไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน มันจะส่งผลให้ตัวของท่านนั้นทำอะไรไม่ติดไม่ขัด เจริญรุ่งเรือง ประกอบกิจการงานใดๆ มีแต่ความสำเร็จโชคลาภวาสนาจะหล่นทับหลั่งไหลสู่ตัวของท่านอย่างแน่นอนค่ะ และขอให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จงเตรียมตัวบอกลาความยากจนของท่านได้ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้นจะพลิกผันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แบบที่ว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ ชีวิตของท่านจะพลิกผันเป็นคนละคน เพราะว่าความพิเศษในตัวของท่านที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น ท่านจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่ในตัวอยู่แล้ว พรสวรรค์คู่กับพรแสวง และความมานะที่จะทำในสิ่งต่างๆ จะได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จ เพราะว่าท่านนั้นไม่ชอบอยู่กับที่ ไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆซากๆ ถ้าได้ทำกิจการงานต่างๆ ก็จะทำงานสิ่งนั้นให้สำเร็จภายในเร็ววัน ไม่ชอบทำอะไรที่ค้างคาไว้นานๆ ดวงชะตาของท่านจึงเริ่มทำงานในช่วงนี้ ช่วงก้าวเข้าหาเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นกว่าเดิม ดวงชะตาชีวิตแรงเอามากๆ โชคลาภวาสนาจะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ทำให้ท่านนั้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด และขอให้คนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ อย่าเพิ่งท้อใจในโชคชะตาชีวิตของตัวเองที่เป็นอยู่ณตอนนี้ เพราะว่าชีวิตของท่านจะพลิกผันและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี จะไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนค่ะ ความพิเศษในตัวของท่านจะช่วยส่งผลให้ตัวท่านนั้นได้ทำแต่สิ่งต่างๆ และสำเร็จอย่างง่ายดาย บางครั้งตัวของท่านอาจจะไม่ได้ลงแรงด้วยซ้ำไป เพราะว่าจากเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป จะมีแต่คนเข้ามาหาตัวของท่าน ชักชวนไปร่วมลงทุนทำงานในสิ่งที่เจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูลที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ